รถคันที่เธอตามหาหน้าตาเหมือนคันนี้ปะ วันนี้พามาเจอกับเจ้า Honda City เครื่อง หนึ่งจุดห้า ตัว S ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ คันนี้คือได้เป็นสีเทานะคะ เดิมบางทั้งคันเลย ได้เป็นไฟหน้า multi-reflector นะคะ ผสานด้วยนี่กระจังหน้าโครเมียม โลโก้ Honda สวยๆ แบบนี้ไปเลยมา อ่า ได้เป็นล้อเดิมจากโรงงานนะคะ คันนี้มาดูภายในของน้องกัน คันนี้นะคะได้เป็นพวงมาลัยสามก้านนะคะ เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ สีดำข้างในเป็นคุมโทนดำเลยนะคะ มาดูด้านหลัง ก็ไม่มีอะไรมาก อยากมาถ่ายรูปเฉยๆวันนี้แต่งตัวสวย เบาะหลังนะคะ คือเลี่ยมไม่รู้จะพูดอะไรนะคะ เบาะหลังกับเบาะหน้ามันก็คือเบาะผ้ากำมะหยี่เหมือนกันนะทุกคน มาสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหา Honda City เอาไปใช้งานคือมันกระทัดรัดมากเลยนะคันนี้เหมาะกับใครกับใครก็ได้อ่ะกลุ่มพนักงานบริษัทนะคะ คันนี้ตั้งขายอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพัน บาทเท่านั้นนะคะ หากลูกค้าท่านไหนที่สนใจคันนี้อยู่นะคะ ฝากทักแชทมาจ้า